ค่ะ ชื่อปุ๋ยนะคะ ชื่อจริงชื่อณิชากร ธนเดโชพลค่ะ จบการศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ภาคอินเตอร์ค่ะ เรียนภาษาจีนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ Minor Corporation ค่ะ อยู่ตำแหน่ง Project Development ใน Minor Smart Kids ค่ะ
我们准时去睡觉。我。
เอาจริงๆ ถ้าบอกตามตรงก็คือตอนแรกไม่รู้จัก product ตัวนี้หรอก ไม่เคยรู้จักเลย ไม่เคยรู้สึกว่า เอ้ยไม่เคยรู้จักว่ามันมีแบบเทคโนโลยีนี้บนโลกเลย แต่พอเข้ามาทำงานที่เนี่ยเนาะเราก็รู้ว่าเออมันเป็น product ในแผนกที่เราทำงานอยู่ ก็เลยเออลองทำดูก็ได้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะวิเคราะห์สิ่งที่เราเป็นพรสวรรค์ของเรา และสิ่งที่เราสามารถแบบทำได้ดีแล้วก็ตอนนั้นก็สับสนตัวเองด้วยเนาะแบบอยากจะรู้ว่าเราจะเรียนอะไรถึงจะเหมาะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองอะทำไปได้ทุกอย่างเลยแบบทำอะไรทำอะไรก็ได้ไปหมด แต่ว่าเหมือนไม่ดีสักอย่างก็เลยเออลองทำดูแล้วกัน ถ้าถามว่าตรงไหมพอทำเสร็จแล้วอะมันเหมือนมันเป็นแบบ เหมือนสะท้อนตัวเองตอนเด็กๆเลยอะเพราะตอนเด็กๆอะอยากเป็นวิศวะอยากเรียนวิศวะคอมมากเพราะแบบเออเห็นการเขียนโค้ดแล้วแบบว้าวตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าตอนนั้นอะก็เหมือนแบบ มีอคติกับคณิตเนาะก็เลยไม่ได้เรียนก็เลยแบบเลือกมาทางภาษาตลอดแล้วด้วยผลสแกนที่มันออกมาเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าปุ๋ยเป็นแบบฟองน้ำคือปุ๋ยมีนิ้ว infinity 5นิ้วที่เราส่งเสริมอะไรอะก็จะได้แบบนั้นเออแล้วปุ๋ยอะเหมือนทางบ้านสั่งเสริมให้เรียนแบบภาษาศิลปะมาตลอดก็เลยได้มาเรียนอักษรซึ่งถามว่าชอบไหมชอบแต่ว่าถามว่าอยากทำงานด้านนั้นไหมไม่ได้อยากทำภาษาโดยตรง แล้วพอมาทำงานก็ได้ใช้ skill ภาษาจริงๆซึ่งมันอยู่ในอันดับ9ของปุ๋ยแต่ว่าก็ได้ใช้ทักษะพวกคอมพิวเตอร์ด้วยที่ปุ๋ยแบบเหมือนได้สั่งสมมาตอนเด็กๆอะเนาะเออถามว่าตรงไหมตรงตรงทั้งที่เรียนแล้วก็ที่ทำงานเลยค่ะ ส่วนตัวคิดว่ามีมากเพราะว่ามันเหมือนแบบที่เราไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วเนาะมันก็เหมือนมา confirm สิ่งที่เราแบบสับสนมาตั้งแต่เด็กๆว่าแบบเรียนศิลปะดีไหมหรือเรียนแบบเขียนโค้ดดีไหมซึ่งตอนเนี้ยวิศวะของปุ๋ยอะอยู่อันดับไม่ อันดับที่2เออวิศวะอยู่อันดับที่2เลยซึ่งตอนเนี้ยปุ๋ยก็รู้สึกว่าเออปุ๋ยควรไปเรียนเสริมด้านนี้นะก็คือจะไป take course เพิ่มแล้วถ้าปอโทสามารถแบบสานต่อจากตรงนั้นได้ก็คงทำต่อแล้วก็สมัยเนี้ยเอาจริงๆนะก็เหมือนมันมา confirm เราด้วยเนาะว่าแบบเออการเป็นเป็ดอะมันไม่ใช่ไม่ดีนะเพราะว่าแบบ มันทำได้ทุกอย่างก็จริงแล้วสมัยเนี้ยเขาก็ต้องการคนที่มันเป็นเป็ดอะเออเราไม่ได้ทำเขาไม่ได้อยากได้คนที่มันเป็น specialist แล้ว ปุ๋ยว่ามีนะมีมากเลยอะเพราะว่ามันเหมือนมันชัดขึ้นมากว่าเราอะควรจะต้องไปส่งเสริมอะไรต่อหลังจากนี้ ประทับใจมาก โดยเฉพาะตอนที่พี่เขามาวิเคราะห์ให้นะคะ อันนี้ก็คือมันเหมือนแบบเหมือนพี่เขามาเห็นภาพเราตอนเด็กๆเลยอะมัน flashback เลย แล้วแบบถ้ามากไปกว่านั้นก็คือมันเหมือนแบบพี่เขาเป็น GPS ให้เราด้วย เหมือนผลที่มันออกมามันเป็น GPS ที่แบบเราจะต้องไปทางไหนต่อ เราจะต้องวางแผนยังไงต่อ อะไรที่เราแบบมีต้นทุนอยู่แล้ว แล้วเราสามารถมาต่อยอดได้เพราะว่าสมัยเนี้ยจะให้มาลองผิดลองถูกอีกอะมันก็ไม่น่าทันแล้วเนาะ เพราะว่าเวลาเราก็มีน้อย ฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากต่อชีวิตหลังจากนี้ค่ะ ค่ะก็จริงๆอะถ้าจากประสบการณ์ตัวเองเนาะถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยของปุ๋ยอะรู้ว่ามันมีเทคโนโลยีนี้ตั้งแต่ปุ๋ยเด็กๆอะป่านนี้คิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะให้สแกนตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยแอบอิจฉาเด็กๆสมัยนี้ที่แบบมีเทคโนโลยีแบบนี้อะคือถ้าสมมติว่าปุ๋ยมีโอกาสเนาะก็คงจะส่งให้ลูกอะถ้ามีลูกก็คงจะส่งให้ลูกทำตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์จริงๆแล้วก็ถ้าใครสนใจก็รีบมาสแกนตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าเนาะเพราะว่าเราจะได้วางแผนชีวิตถูกจะได้ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกแบบปุ๋ยค่ะ